Hello ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง YSM Thailand นะครับ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็ประมาณ สอง คลิปนะครับ ก็คลิปแรกก็จะเป็นนะครับการ remap และการจูนนะครับ คลิปที่ สอง ก็เกี่ยวกับรอบนะครับ ก็คลิปที่ สาม นะครับ เกี่ยวกับสปริงนะครับสปริงวาล์วและหลังวาล์วนะครับ ก็วิธีนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเช็คนะครับ ก็คือนะครับหลังวาล์วนะครับ หลังวาล์วส่วนมากจะมีปัญหากับเพื่อนๆที่ใช้แคมยกสูงนะครับ ใช้แคมยกสูงนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับสปริงนะครับสปริงวาล์วนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ ตรวจเช็คทุกครั้งนะครับ ทุกคัน ที่จะประกอบเครื่องหรือจะใส่นะครับ ต้องเช็คนะครับ ต้องคำนึงด้วยนะครับ บางคนนะครับไม่ไม่ก็คือไม่มีความรู้เกี่ยวกับหลังวาล์วนะครับ อาจจะไปสั่งชุดแต่งมาแบบว่าให้เขาเซ็ตนะครับ แต่ผมก็แนะนำให้เช็คด้วยนะครับ อย่างที่เราสั่งครับ คนที่ขายนะครับ เขาอาจจะพลาดพลาดนะครับ เพราะว่าเขาแบบว่าทำมาหลายคันนะครับทำชุดทากาวทำชุดเซ็ตเยอะอาจจะพลาดได้นะครับ คนเรามันก็มีพลาดได้นะครับ หรือบางคนนะครับเป็นพ่อค้านะครับ เขาไม่มีความรู้นะครับ เขาอาจจะขายอย่างเดียวนะครับ ก็มีนะครับขายสปริงนะครับ เราไปซื้อสปริงหรือซื้อแบบชุดเซ็ตนะครับ มาประกอบนะครับ บางทีเราไม่ไม่ได้ตรวจเช็คนะครับ อาจจะพังที่เรานะครับ ถ้าเราเช็คนะครับ แบบว่าของเขามาดี เรามาเช็คอีกทีนะครับ ให้มันชัวร์นะครับ จะดีกว่านะครับ นั่นก็คือวาล์วนั่งนะครับ ที่เราต้องเช็คนะครับ การตรวจเช็คนะครับ ผมจะเช็คแบบนี้ทุกครั้งนะครับ ต้องคำนึงนะครับ ก็คือให้เราใส่สปริงวาล์วอย่างตัวนี้มันใช้ สอง สปริงอยู่แล้วนะครับ รถ Modify ส่วนใหญ่ก็ สอง สปริงนะครับ อย่างตัวนี้เว็บร้อยก็เดิมๆมันก็มา สอง สปริงนะครับ ตัวนี้ใช้แคมยก เจ็ด มิลนะครับ ให้เพื่อนๆใส่อย่างตัวนี้ผมใส่นะครับ ข้างในอย่างเดียวก่อนนะครับ ก็คือเช็คทีละตัวนะครับ ทีละตัวนะครับ อย่าไปใส่แบบข้างในและข้างนอกนะครับ มันดูยากนะครับ ให้เพื่อนๆใส่แบบนี้นะครับ ก็ให้ตั้งตั้งวาล์ว ให้มันพอดีนะครับ ตั้งวาล์วแบบ ศูนย์ ส่วนใหญ่ผมจะตั้ง ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ครับ หรือตั้งให้ชิดเลยก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้ผมตั้งให้ชิดเลยนะครับ เผื่อเผื่อนะครับ ตั้งแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆหมุน ให้อยู่ระดับแคม ให้อยู่มันอยู่ระดับที่ยกสูงสุดนะครับ หมุนให้มันยกยกสูงสุดนะครับ เห็นนะครับ ปุ๊บ สูงสุดนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกต ที่สปริงวาล์วนะครับ ว่ามันมีช่องว่าง อีกไหมนะครับ ถ้ามันมันมีเล็กน้อย หรือไม่มีเลยนะครับ ก็ ก็อาจจะชนได้นะครับ จะนั่งนะครับ มันจะนั่ง อย่างตัวนี้นะครับ ก็มีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วผมจะเผื่อประมาณ ครึ่งมิลนะครับ ครึ่งมิล นะครับ ครึ่งมิล มันก็แล้วแต่ใคร แล้วแต่ บางคนจะใช้ประมาณไหนนะ บางคนก็อาจจะหนึ่งมิล บางคนก็อาจ อาจจะแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ส่วนตัวผมแล้ว ผมจะใช้ประมาณครึ่งมิลนะครับ ครึ่งมิล หรือ ประมาณเกือบเกือบมิลนะครับ ก็ถ้าแบบชัวร์ๆเลยนะครับ หนึ่งมิลนะครับ เพราะว่าเผื่อเผื่อตอนที่มันร้อน และ ตอนที่มันกดนะครับ มันจะกดแบบเร็วมากนะครับ เพราะว่าเผื่อนะครับ ถ้ามันนั่งนะครับ มันพังนะครับ มันเสียหายเยอะนะครับ เราเผื่อเยอะดีกว่านะครับ อย่างตัวนี้นะครับ เกือบชนนะครับ เห็นนะครับ ผมก็อาจจะ ใช้วิธีนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้อาจจะใช้วิธีการตัด ตัดหรืออาจจะถอด แหวนรองหรือจะเปลี่ยนสปริง ก็ได้นะครับ แต่ ถ้าเพื่อนๆตัดค่า K ก็จะเปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆเอาแหวนรองออกก็ ค่า K ก็จะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสปริงค่า K ก็เปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้อง คือต้องเลือกเอานะครับว่าต้องการประมาณไหนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อย่างตัวนี้ถ้าผมตัดนิดหนึ่งนะครับ ผมก็อาจจะไปใช้สปริงตัวนอกนะครับ ที่มันแข็งกว่าเดิมนิดนึงครับ แต่ไม่มากนะครับ ต้องเผื่อนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฝางานสร้างนะครับ ผมก็ต้องเช็ค ว่าเช็ค ให้ดีหน่อยนะครับ เพราะนะครับบางทีนะครับ หลังวาล์วบางทีนะครับเพื่อนๆใช้แคมยกเจ็ดมิลเพื่อนๆเคยใช้สปริงประมาณไหนนะครับ แบบว่าอย่างเช่นสปริงของโซนิกนะครับ จากที่เพื่อนๆใช้อยู่ประจำไม่เคยนั่งนะครับ เพื่อนๆจะไปใช้แบบนั้นตลอดมันก็ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องเช็คนะครับ เพราะว่าหลังวาล์วมันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆวัดหลังวาล์วแล้ว นะครับ หลังวาล์วเหมือนกันก็อาจจะใช้ร่วมกันได้นะครับ แต่แบบชัวร์ๆนะครับ ก็คือ เช็คทุกรอบนะครับ เช็คทุกทุกรอบ นะครับ ก่อนที่มันจะ พังจะเสียนะครับ ต้องมาแก้นะครับ ก็คือ กันก่อนดีกว่านะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีสาระอะไรนะครับ เพราะว่าเป็น สิ่งที่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่มันก็ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้ามันพังขึ้นมานะครับ ก็เสียหายนะครับ เนี่ยยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ